สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ผมกลับมาเล่นเกม Bladeball และ วันนี้มีอะไรพิเศษ ไม่ใช่เพราะว่าผมโดนลูกบอลเล่นคนแรกนะ นั่นไม่ใช่ของพิเศษ สิ่งพิเศษก็คือ ผมได้ซื้อพลัง Force Field แล้ว พลังที่ผมเกลียด ลองซื้อมาใช้เอง เผื่อผมอาจจะ เปลี่ยนใจก็ได้พอได้ลองใช้เอง คราวนี้ผมได้ลองใช้มาหนึ่งตาแล้วหนึ่งตาสองตา แต่ผมลืมกดอัดคลิป แต่รอบนี้ผมไม่ลืมกดอัดคลิปแน่นอนมั้ง <laughs> ตายแบบสง่างามมากคน โอเค โอเคผมยังพอเล่นเป็นอยู่ ผมยังไม่ลืม คนนั้นเล็งผมเหรอเอาเฮ้ย เปิด Force Field เลยแล้วกัน อ่ะ เอาสิ <laughs> โอ้ my god ขนาดผมมี Force Field เขายังเล็งแค่ผมเขาไม่คิดจะเปลี่ยนคนอื่นเลยเหรอ แต่ว่าตอนใช้พลังนั้นมันเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ โอ้ เมื่อกี้ผมรอดเพราะ Force Field แฉๆอู้ วุ๊บ อ้าวจะเล็งคนต้นไม้ เฮ้ยคุณจะเล็งผมกี่ครั้งเนี่ย อ๋อเพราะผมมี Force Field เขาเลยอาจจะต้องการกำจัดผมก่อน ผมก็เคยทำอย่างนั้นกับคนอื่น ผมหันไปหาคนนั้น วะ เสียงอะไรผมได้ยินเสียง มีใครเปิดพลัง เล็งผมสิ ตอนเนี้ยเล็งผมเลย วู้ คนนู้นตายได้ไงเนี่ย โอเค Force Field นี่ช่วยได้เอ้ยแป๊บนึงมันมีคนแอบอยู่ตรงนู้นเหรอผมเพิ่งเห็น โอ้ my god ยืนตรงไหนดีผมอ้าวคนแอบตายแล้วยืนตรงนี้แล้วกันพวกเขาคงไม่รู้หรอกว่าผม ยังมีอยู่ในเกมนี้ อ้าวคนในบนต้นไม้ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ What สงสัยผมแก่แล้วหลงหลงลืมลืม <laughs> อ่ะคราวนี้ตายจริงแน่นอนใช่ไหม <laughs> โอเคสองคนนั้น จะกำจัดกันเองใช่ไหม จะไม่โอ้ ไม่ห้าม มา ผมไม่กลัวคุณหรอก วู้ วู้ ผมไม่ต้องพึ่งพาพลังของผมหรอกไม่ใช่พึ่งพาวะ จีจี เย้ <laughs> อยู่ดีก็ชนะมา โอ้สองทีมก็ได้สองทีมลองดูไม่อย่าเอาคลาส โอ้ คนนั้นใช่คนนี้ที่เขาเล็งผมตอนนั้นดูซิว่าเขาจะเป็นยังไงโอ้ my god ว้า <laughs> เพราะเขาโหดจริงสองคนนั้นเดี๋ยวคนหนึ่งตายแล้วเหลือแค่คนม่วงใช่ไหมเดี๋ยวผมกำจัดคนม่วงออกก่อน พลังนั้นคือพลังอะไรอย่าเข้าใกล้ผมผมไม่อยากอยู่ใกล้ หมดเร็วมากตอนนี้เหลือ4คนอีกแล้ว มีคนชอบแอบอยู่มุมตลอดเลย เนี่ย มา โอ้ อีกนิดเดียวเองผมก็ชนะแล้ว โอ้ mode two ball น่าสนใจเอา two ball กันเพื่อนๆ two ball กันเถอะ two ball เชื่อเรา two ball ไหมเมื่อกี้ได้ไหมผมเลือกก่อน ได้ two ball ไหม อยากได้ลูกบอลสอง yes ลูกบอลสองลูกโอ้โหจะได้มันกันแน่นอนวันนี้ เหตุผลที่จะดักได้ลูกบอลสองลูกด้วยเพราะผมมีพลังฟอสซิลมันได้เปรียบ โอ้ ตายกันเร็วมาก อยู่ตรงนี้ดีกว่า วู้ฮู้ โอ้เกือบ มาเหลือกี่คน3ใช้ฟอสซิลก่อนยังไม่ได้ใช้เลย วู้ อ้าว เย้ชนะ <laughs> ชอบโหมดนี้จริงเลยชอบโหมดโอ้ Crown Clash ใช่ ไม่มีใครเลือกเลยนี่โอ้ ability ก็ได้ลองกันใหม่ โหมด Two Ball นี่มันมาก โดยเฉพาะตอนที่ผมชนะ ชอบจริง แต่กลับมาคลาสสิก ดูสิบอลแค่อันเดียวเอง โอ้ ตอนแรกคิดว่าสองคนนั้นจะกลับไปเหมือนในครั้งนั้น <laughs> แต่โนตายสองคนแรกเลย ครั้งที่แล้วพวกเขาตีกันแบบเร็วมาก สวัสดี skin สวยจังจ้ะ แต่สู้ skin ของผมไม่ได้ skin ของผมสวยมากจนทุกคนแทบทุกคนมี skin นี้หมดเลย วู้ มา อ๋อผมลืมไปต้องใช้ Force Field ก่อน มีประโยชน์ จะได้ไม่ต้องเปลืองกดนิ้ว ฮะ เขาพุ่งทำไม อ๋อเขาพุ่งแล้วก็ถ้าเล็งเขา คนนั้นก็จะโดนตีกลับเร็วกว่าที่คิดโอเคเข้าใจ RIP รู้สึกผมฆ่าคนนั้น 2-3 รอบติดต่อกันแหละ แต่ต้นคลิปผมน่าจะฆ่าคนนั้น3 ครั้งแล้ว โอ้ วู้ฮู้ มาสิ พัวหัวโมงเลย โอ้โห force field หายไปทันที เกือบแล้วถ้าเมื่อกี้ผมไม่กดผมน่าจะโดนลูกบอล มา โอ้โอ้เขาเล่นกันเองสองคนอีกแล้วแต่พอมันเร็วมันก็จะเล็งผมแล้วผมก็จะตาย ผมกำลังจะมีสมาธิ อู้เกือบ <laughs> ฮ่าจีจี สวยงาม นรกคนนั้นเขาทุกคนนรก <laughs> มาอีกรอบดูซิว่าผมจะได้ ไฟระดับ3ไหม เอาอย่างนี้แล้วกันกฎพิเศษ คลิปนี้จะจบหลังจากตอนนี้ถ้าผมตาย เมื่อไหร่คลิปก็จบเลยดูซิว่าคลิปจะอยู่นานอีกแค่ไหน <laughs> โอ้ คุณทำไมยืนแก๊กจัง อ๋อ สองคนนี้เป็นคู่อริอะไรกันเนี่ยทำไมเขาทำอย่างนี้กันทุกตาเลย คุณม่วงกับคุณทอง แต่พวกเขาก็เก่งทั้งคู่นะแต่คุณม่วงตายรอบสอง อ้าวเฮ้ยคุณจะเหรอ จะสู้กับผมเหรอ ผมไม่กลัวนะ ใช้ฟอสซิลเลย <laughs> ไม่เสี่ยง วู้มีคนแอบอยู่ในอีกลูด้วย อ้าว มา อ๋อใช่มันมีคนอยู่ในอีกลูนี่ ผมก็งงว่าลูกบอลมันเข้าไปในนั้นทำไม โอเคสวยงาม คนเดิมที่ผมฆ่าทุกตาม จำชื่อเขาไม่ได้ เล็งผมสิ วู้ เล็งคนนู้นบ้าง โอ้เกือบดู